สวัสดีนะจ๊ะ วันนี้วันศุกร์เลยเข้าวันเสาร์แล้วนะ อืมเหงาว่าเหงาเหงาเหงามาก เบื่อด้วย ดึกแล้วนะ ตีหนึ่งแล้ว เวลาเดินเร็วมาก อืม ใครยังไม่เข้าบ้านก็เข้าบ้านได้แล้วนะจ๊ะ ดึกแล้ว อืม ขับรถดึกๆมันอันตรายนะ ดูแลตัวเองด้วย ฝนตก อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยเนาะอืม ไม่ได้โซเชียลนานคิดถึงมากๆเลย คิดถึงเพื่อนๆ อืม วันนี้ใส่เสื้อคู่ด้วยแหละ ไม่ อ้วนมาก เห็นไหม นี่อีบ้าข้างหลัง ใส่เสื้อคู่ ผ่อนคลาย หลับ หลับนกมากกว่าเนาะ วัยรุ่นไทยรู้จักหลับนกไหม <laughs> รู้จัก ไม่ต้องบอกก็รู้ใช่ไหม ไปละบ๊ายบาย